สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการรู้รอบบ้านทาง Nation TV พบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์กับผมสัญชัย ขนานและ
สำเริงฤทธิ์พริ้งครับ
นี่ครับเราอยู่คู่กันนะครับในเรื่องราวของบ้านในเรื่องราวของการก่อสร้างสำหรับท่านที่ติดตามรายการรู้รอบบ้านนั้นนะครับใน 30 นาทีจากนี้ไปนะครับท่านจะได้รับเรื่องราวดีๆจากที่ท่านถามกันเข้ามาและข้อมูลที่เป็นประสบการณ์ที่จะมาแชร์กันไปดูดีกว่าครับว่าหลังจากนี้ไปท่านจะได้ติดตามชมอะไรบ้างครับ คุณผู้ชมยังอยู่กับผมที่ SCG Home Solution นะครับศูนย์บริการและจำหน่ายสินค้าวัสดุก่อสร้างครบวงจร เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว นะครับเพราะผิวมันวาวเนี่ยการที่จะทาสีไปเนี่ยมันจะไม่ติด
ใช่ครับ
วันนี้มีครับในส่วนของผลิตภัณฑ์จาก Nippon Paint นะครับกับ Nippon Paint Hi-Coat 51 W ขั้นตอนแรกก็คือเราต้องกรีดร่องนะครับที่เคยซ่อมไว้หรือว่ารอยแตกร้าวที่มีอยู่นั้นนะครับให้มันกว้างขึ้นหรือว่าในส่วนที่จะหลุดล่อนนั้นนะครับให้มันหลุดออกไปก่อนนะครับนี่คือส่วน นะครับมาในช่วงแรกอาจารย์วาไรตี้ของเรานะครับวาไรตี้ของเรานั้นเรื่องอะไรนะครับเป็นไปได้แน่นอนเพราะท่านต้องติดตามเป็นประจำกับเรื่องราวของการสร้างบ้านจาก
ครับ อืม
SCG Home Solution
อืมอืมอืม
เขาบอกว่าเริ่มที่นี่
โน
No worry
เรื่องบ้าง
เรื่องบ้านแน่เดี๋ยวอาจารย์เริ่มจำได้แล้วนะเริ่มที่นี่
ความจริงจำได้นานแล้ว
ครับเริ่มที่นี่ No worry เรื่องบ้านนะครับ
Nobody เรื่องบ้าน
เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านจะรับข้อมูลและก็ข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับการสร้างบ้านนะครับท่านสามารถแอดไลน์ ID นะครับของ SCG Home Solution ท่านแอดไว้เยอะๆได้เลยนะครับเพราะเขาจะคอยส่งข้อมูลและข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องการสร้างบ้านโปรโมชั่นต่างๆนะครับไปถึงทุกท่านนะครับที่ Line ID @SCG Home Solution ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับ
อืม
@SCG Home Solution แอด Line ID กันเข้ามาเยอะๆแต่ตอนนี้ไปดูดีกว่าครับว่าแล้วบริการดีๆที่ SCG Home Solution นั้นเขามีบริการอะไรไว้รองรับท่านบ้างครับ คุณผู้ชมยังอยู่กับผมที่ SCG Home Solution นะครับศูนย์บริการและจำหน่ายสินค้าวัสดุก่อสร้างครบวงจร เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมได้นำแบบบ้านเข้ามาขอคำปรึกษา โดยเริ่มต้นที่งานหลังคานะครับซึ่งผู้เชี่ยวชาญได้ออกแบบภาพ3มิติให้ดูและก็ประเมินราคา ทีนี้เมื่อผมพอใจกับราคาที่เสนอแล้วนะครับแล้วก็หน้างานพร้อมติดตั้งขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนการติดตั้งเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ วันนี้ผมมีขั้นตอนการติดตั้งนะครับ เป็นวิดีโอให้ดูด้วยนะครับ เรามีทีมช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับในการติดตั้ง
ครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ site consult ทั้งในเรื่องของการตรวจนับสินค้า แล้วก็การควบคุมหน้างานอย่างสม่ำเสมอด้วยครับ
นั่นหมายถึงว่าภายหลังการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านคุณผู้ชมก็จะได้รับใบรับประกันจาก SCG Home Solution ซึ่งรับประกันถึง10 ปีเต็ม เป็นไงครับง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับเพียงนำแบบแปลนบ้านเข้าไปปรึกษาที่ SCG Home Solution คุณผู้ชมจะหมดกังวลเรื่องบ้านนะครับมาที่เดียวจบครบทั้งสินค้าคุณภาพและบริการแบบครบวงจรโดยผู้เชี่ยวชาญจาก SCG ครับ
สนับสนุนรายการโดย Mr. Paint สีทาบ้านและผลิตภัณฑ์งานไม้ Schneider Electric ผู้นำระดับโลกด้านระบบไฟฟ้าและความปลอดภัย สีนิปปอนโมเมนโต ความต่างสร้างสรรค์ได้ด้วยตัวคุณ
ครับนั่นคือบริการนะครับจริงๆต้องบอกว่า SCG Home Solution นั้นเขามีความหลากหลายในบริการนะอาจารย์ เรื่องราวของการใช้วัสดุ
วัสดุ เทคนิคหรือประเมินราคา
ครับ ครับ
ประเมินราคาประมาณราคาอย่าไป
ครับ
คิดมาก
อย่าไปเล่นคำอย่าไปเล่นคำ
อย่า ไปคิดอะไรมากประมาณประเมินอะไรเงี้ยนะเหมือนไอ้ค่าปรับกับปรับเบี้ยอะไรเงี้ยอย่าไปคิดอะไรกันมากตัวบางทีภาษา
นะครับ ครับ ครับ ครับ
Facebook อ่ะ
ครับ
แค่แบบพูดกันนิดเรายังเข้าใจเลยนะคำว่า สมมุติว่าเราไปโหนเชือกอะ
อ่า
ภาษา Facebook คือภาษาธรรมดาเขาเรียกว่าปอดใช่ไหม
อ่าครับ
ภาษา Facebook อะ เฮ้ยเราไม่กล้าโหนเราป๊อต
เออเห็นไหม
เข้าใจไหมเข้าใจไหม
ป๊อตป๊อตเนี่ยไม่ใช่ปอดใช่ไหมอาจารย์ปอดนี่คือกลัว
เออเออเออใช่ ใช
ป๊อตก็คือกลัว
่ กลัวก็คือว่าภาษา Facebook ไง
ครับ ครับ
อย่าไปคิดอะไรมากประเมินประมาณ
จริงๆจริงๆจะบอกภาษาวัยรุ่นนี
ภาษาวัยรุ่น่คือภาษาวัยรุ่นแบบอ่ะอ่ะอ่ะอีอะไรเงี้ยทำไมเรารู้จักฮ่าฮ่าทำไมเรารู้จัก
ใช่ไหมครับ เออครับ <laughs> อาจารย์พูดไปเวลาผมโพสต์ผมก็ชอบใส่นะลงท้ายด้วยอีอี
อ่าใช่ใช่เป็นภาษาที่แบบไม่ต้องไปเครียดไปเคร่งอะไรมากคืออย่าไปไอ้เล่นเล่นคำกันเลยต่อไปมันก็อาจจะเป็นค่าปรับปรับไม่ได้อะไรเงี้ยโอ้เดี๋ยวจะวุ่นวายกันใหญ่
ครับ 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 อืม นะครับนี่แหละครับเริ่มที่นี่
คือสื่อสารแล้วเข้าใจ
No Worry เรื่องบ้านจริงๆไปที่ SCG Home Solution นะครับ add ไลน์
no worry เรื่องบ้านไป ครับ
ID กันได้นะครับที่ ไลน์ ID @SCG Home Solution ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับนี่คือเรื่องราววาไรตี้แรกที่เราพูดคุยกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวในช่วงที่2ช่วงที่3นั้นนะครับวันนี้เราจะมีทั้งเกร็ดความรู้เราจะมีทั้งตอบคำถามที่ท่านถามกันเข้ามานะครับต้องขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น
โอเคครับ
SCG Home Solution นะครับผลิตภัณฑ์จาก Schneider Electric นะครับแล้วก็ในส่วนของ สีนิปปอนเพนท์นะครับและ Mr. Paint ทุกสาขาเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่หนึ่งครับ
อากาศข้างในยังร้อนอยู่นะครับ อยากถามว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรดีครับ
อยากจะปรึกษาหน่อยว่า พี่จะทำห้องจากตรงนี้มาเนี่ย ไม่อยากจะใช้อิฐจะใช้อะไรดี
ตอบทุกเรื่องบ้าน วิธีการใช้วัสดุ
ฝนก็ใกล้ตกแล้วนะครับตอนนี้ต้องบอกว่า
ชัดเจนถูกต้อง ถามมาต่อไป รับข่าวสารตลอดไปกับมิสเตอร์เพนเมืองนนท์ add ไลน์ ID @สัญชัย add มาเป็นเพื่อนกันเลยนะครับ
สัมผัสนวัตกรรมสีสร้างลวดลายใหม่ล่าสุดจาก Nippon Paint ที่ให้ความโดดเด่นด้วยลวดลายแบบ Texture และ Enhancer Series ที่เป็นเอกลักษณ์ เพื่อผนังบ้านของคุณกับดีไซน์ของสีที่ให้มากกว่าความเป็นสี
สีนิปปอนโมเมนโต ความต่างสร้างสรรค์ได้ด้วยตัวคุณ
ท่านี่คือแบบบ้านที่ฝัน ส่วนนี้คือสิ่งที่เป็น ที่ฝัน ที่เป็น อย่าให้การสร้างบ้านสร้างมรสุมชีวิต No worry ถ้าสร้างบ้านเริ่มที่ SCG Home Solution พบผู้เชี่ยวชาญ สินค้าครบ จบงานดี SCG Home Solution.
พี่ขอตังค์หน่อย
ชีวิตง่ายๆกับ Schneider Card ไม่ว่าใช้จ่ายในเซเว่นอีเลฟเว่น หรือเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันปตท
แค่โซฮอล์91เองค่ะ
และใช้จ่ายได้ทุกที่ที่มีสัญลักษณ์ Smart Purse เพียงแค่ตัดชิ้นส่วนบาร์โค้ดข้างกล่อง พร้อมเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทร และเลขที่บัตรประชาชน ส่งมาตามที่อยู่นี้ ซื้อชไนเดอร์มีสไตล์ได้เงินคืน
สนับสนุนรายการโดย Mr. Paint สีทาบ้านและผลิตภัณฑ์งานไม้ Schneider Electric ผู้นำระดับโลกด้านระบบไฟฟ้าและความปลอดภัย สีนิปปอนโมเมนโต ความต่างสร้างสรรค์ได้ด้วยตัวคุณ
ครับมาในช่วงที่ 2 รู้รอบบ้านมีคำตอบอาจารย์
ครับ
วันนี้มีคำตอบและก็มีคำถาม
ครับ
แฟนรายการเราจริงๆขออนุญาตพาดพิง
อือฮึ
อยู่ไกลนะอาจารย์ปัตตานี
อือฮึ อ๋อครับ
ปัตตานีที่มีโอกาสได้ดูรายการเผื่อวันนี้ท่านดูอยู่นะครับ แล้วก็ท่านอยากที่จะเปลี่ยนสีกระเบื้องใหม่อาจารย์ปกติกระเบื้องเซรามิกเนี่ยทาสีได้ไหมอาจารย์
อืมอืม อืม ปกติทาโดยทั่วไปไม่ได้ไง
ครับ
คือก็ถ้าเสียหรือแล้วก็เปลี่ยนเลยหมายถึงว่าเปลี่ยนกระเบื้องนะเปลี่ยนไปเลยและอย่างการเปลี่ยนกระเบื้องคือต้องยกแผงอ่ะครับ
ครับ ครับ ครับ
ทำไม่ได้
ทำไม่ได้นะครับนั่นคือการที่ท่านจะเปลี่ยนสีกระเบื้องนะครับ
ทำไม่ได้
ทีนี้หลายคนนะครับก็จะปัญหาว่าบางทีไม่อยากเปลี่ยนเพราะหนึ่งถ้าเปลี่ยนนั้นหนึ่งใช้เวลานาน
ครับ
ต้นทุนค่าใช้จ่ายสูงนะครับเวลารื้อไปแล้วก็มีผลกระทบ
อืม
หรือว่าต้องย้ายออกจากบ้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำนะครับระเบียงนอกบ้านในบ้านต่างๆนะครับนั่นคือสิ่งหนึ่งที่จะเปลี่ยนค่อนข้างยากครับ
อืม
แต่วันนี้ครับนิปปอนเพนท์เขามีคำตอบอาจารย์
อืมอืม
เขามีรายละเอียดนะครับอย่างท่านที่ปัตตานีใช้ไปนะครับกับนิปปอนไฮโค้ด
ครับ อืม
51WT
อืม
นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์สีรองพื้น จริงก็บอกงี้อาจารย์กระเบื้องเซรามิก อย่างเช่นกระเบื้องเซรามิก
อืม
หรือพื้นปูนขัดมัน
อืม
ผิวมันวาวเซรามิกสุขภัณฑ์นะครับพวก
อืม
แกรนิโต
ดินเผาก็ได้จะได้
ที่มีผิวมันวาว
อืมผีมัน
นะครับเพราะผิวมันวาวเนี่ยการที่จะทาสีไปเนี่ยมันจะไม่ติด
ใช่ครับ
วันนี้มีครับในส่วนของผลิตภัณฑ์จากนิปปอนเพนท์นะครับกับนิปปอนเพนท์ไฮโค้ด
อืมอืม ครับ
51 WT นะครับเป็นสีรองพื้นสำหรับงานกระเบื้องเซรามิกพื้นปูนขัดมันนะครับสุขภัณฑ์ที่มีผิวมันวาวนะครับหรือว่าในส่วนของแกรนิโตนะครับเป็นตัวรองพื้นนะครับ
อืม ครับ คือสุพรรณท่านสีขาวใช่ไหม
ใช่
อยากจะไปสีน้ำเงินเนี่ย
ครับ
ได้เลยอ่ะ
ครับ
ได้เลยอ่ะเพราะว่าท่านอาจจะเบื่อไงเอามี
เน้นว่าอยากเปลี่ยนสีหรือเก่าแต่ถ้าเกิดท่านไปซื้อสุขภัณฑ์มาราคาเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยท่านก็ไม่ต้องใช้นะ
อ่าอ่าอ๋อ ใช่ใช่
ท่านอย่าไปบอกว่าเดี๋ยวโดนอีกอาจารย์ว่าอุ๊ย
ใช่ใช่
กระเบื้องราคาแพงๆเซรามิกราคา
ครับ
4-5 หมื่นจะเปลี่ยนยังไงเราไม่แนะนำให้เปลี่ยนอย่างนั้น
อ่าเมื่อมันเก่าแล้วมันเก่าแล้ว
เก่าไม่สวยไม่ชอบอยากเปลี่ยน
ไม่สวยใช่ครับ ถ้าเปลี่ยน
ถึงเลือกใช้ในส่วนของ
ครับ
นิปปอนไฮโค้ด 51WT
หรือ ท่านเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์เนี่ยมันต้อง renovate ห้องน้ำเนี่ย
ครับ ครับ
การ ไอ้ปูกระเบื้องใหม่เนี่ยโอ้โหเป็นภาระนะอยู่ชั้นที่8มันต้องกระเทาะลงมาเนี่ยมันเป็นภาระนะครับเปลี่ยนสีไปเลยไม่ต้องเป็นภาระครับ
ครับ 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 เพื่อให้ท่านใช้งานถูกต้องนะครับแล้วก็ท่านที่ซื้อไปใช้ที่ต่างจังหวัดนะครับ
ครับ ครับ
หรือจริงๆวันนี้นะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็มีสถานที่จำหน่ายหลายๆที่นะครับไม่ว่าจะเป็นที่
อ่า
Home Pro Home Work ไทยวัสดุ Global House Do Home
อืม
หรือร้านสีทั่วๆไปนะครับ
ครับ
นะครับก็ลองไปถามดูนะครับแต่ว่าแล้วก็ในส่วนของที่ Mr. Paint
อืม
นะครับทุกสาขานะครับก็มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นของ Nippon Paint High Coat 51 WT นะครับวิธีการใช้งานครับขั้นแรกครับมี2กระป๋องอาจารย์
อืม อืม
อันนี้เรียก part A กับ part B
ครับ
ถ้าพื้นที่นะครับประมาณสัก10ตารางเมตร
อืม
ท่านนำ2กระป๋องเนี่ยคือ1กระป๋องใหญ่กับ1กระป๋องเล็กผสม
อืม
แล้วกวนให้เข้ากัน
คือได้10 ตารางเมตรแหละ
นะครับ ได้ประมาณ10ตารางเมตรนะครับท่านต้องกวนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะครับอย่างน้อยๆต้องประมาณสัก
อืม อืม
5-6 นาทีขึ้นไปนะครับกวนจนมันเป็นสีขาวนะครับกวนจากผสมแล้วมันอาจจะเป็นสีข้นๆนิดนะครับท่านกวนนะครับท่านจะไม้กวนใช้ที่ตีไข่กวนนะครับกวนจนเป็นเนื้อเดียวกัน
ประมาณ อืม อืม อืม
นะครับหลังจากกวนเสร็จแล้วท่านต้องทาให้หมดภายใน1ชั่วโมงนะครับวิธีการทาคือต้องใช้ลูกกลิ้ง
อืม อืม
ขนสั้นย้ำนะครับ1ผสมนะครับถ้าเต็มพื้นที่10ตารางเมตรนะครับคือ1กระป๋องเล็กกับ1กระป๋องใหญ่ผสมเข้าด้วยกันนะครับแล้วก็กวนอย่างน้อย6นาทีขึ้นไป
อืม อืม อืมอืม
นะครับให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันจนเป็นสีขาวแล้วเวลาทาให้ทาด้วยลูกกลิ้งขนสั้น
ครับ ครับ
แล้วก็ต้องทาให้หมดภายใน1ชั่วโมง
อืม
นะครับกลิ้งแบบบางๆนะครับไม่ต้องหนาจนเกินไปนะครับ
เขาเรียกลูกกลิ้งสีน้ำมันใช่ไหม
ลูกกลิ้งสำหรับเขาเรียกลูกกลิ้งเคมี
ลูกกลิ้งสีน้ำมัน เอาลูกกลิ้งเคมี
ลูกกลิ้งเคมี
พวกสีพ็อกซี่อ่ะจะใช้ลูกกลิ้งพวกนั้นครับ
ใช่ครับ ใช่ครับสามารถใช้กับลูกกลิ้งพวกนี้ได้นะครับทีนี้ถ้าเกิดพื้นที่ท่านไม่เยอะ
ครับ อืม
ท่านก็ไม่ต้องผสมทั้งหมดในคราวเดียว
อืมอืม
ท่านสามารถแบ่งผสมได้นะครับแบ่งผสมหมายถึงว่าท่านตักในส่วนนี้นะครับ3ส่วน
อืม
นะครับส่วนนี้2ส่วนคือ part A 3ส่วน
อืม
part B 2ส่วนคือ 3ต่อ
อืม อืมอืม
2นะครับแล้วถึงจะผสมให้เข้าด้วยกันก็อย่างน้อยประมาณ6นาทีขึ้นไป
ประมาณ
นะครับหรือกวนจนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะครับแล้วก็นำไปใช้งานในพื้นที่ที่ท่านต้องการทานะครับเพราะฉะนั้นท่านสามารถแบ่งผสมได้
อืมอืม อืม คือ คือกลิ้งไป
กลิ้งไป
อย่างห้องน้ำมา 2 คูณ
นะครับ
2มันก็สี่มันใช้ไม่หมดอยู่แล้วนะครับอืม
ครับจริงๆแล้วพอกลิ้งเสร็จปุ๊บนะครับนี่คือสีรองพื้นทีนี้ในเรื่องของการทับหน้าผมเสริมให้ว่า
ครับ อืม
พอท่านใช้ Nippon Hi-Coat 51WT ในการทารองพื้นบนกระเบื้องเซรามิกพื้นปูนขัดมันนะครับสุขภัณฑ์ที่มีความมันวาวแกรนิโต้นะครับเกรนโต้นะครับพื้นต่างๆนะครับหลังจากนั้นเนี่ยทาสีทับหน้าเนี่ยท่านทาได้เลยตัวเช่นถ้าพื้นผิว
อืม อืม อืม
พื้นท่านก็สามารถทาด้วยสีอีพ็อกซี่
อืม อืม
นะครับจะเป็นอีพ็อกซี่สูตรน้ำอีพ็อกซี่ ที่เป็นสูตรน้ำมันหรือเป็นโพลียูรีเทนนะครับส่วน
อืม
Nippon Hi-Coat 51WT นะครับนี้ตัวนี้นะครับจะเป็น อีพ็อกซี่สูตรน้ำนะครับที่สามารถใช้งานได้นะครับส่วนผนังท่านจะทาด้วย
อืม
Color Shield 3 in 1 3 in 1 Duraflex หรือจะเป็นโมเมนโต
อืม
ก็สามารถทาได้
คือสีรองพื้นนี่เราเลือกได้หลายสีนะคือสีทับหน้าหลายสี
สีตำหน้าเลือกได้หลายสี
เลือกหลายสีแต่ตัวที่รองพื้นเนี่ยมันมีอันเดียว
ครับ บนเซรามิกและมันวาว
บันวาวนะฮะแต่ว่าตัวทับหน้าก็เลือกเอาเลยนะ
ตัวเดียว ครับ
มีตั้งเป็นสิบสิบสีใช่ไหม
ใช่ครับ
มีเป็น10สีไปเลือกเอาได้ตามความประสงค์นะฮะครับแต่ว่า
ครับ นั่นคือส่วนหนึ่งสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เราจะใช้กับการรองพื้นบนวัสดุที่มีความมันวาวนะครับถ้าท่านมีข้อสงสัยก็อาจจะโทรไปที่ Nippon Paint โดยตรงนะครับที่ 02 462 5299 นะครับหรือท่านจะมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถ add มาที่ Line ID ผมนะครับ Line ID @สัญชัยนะครับ @sunchai นะครับ Line ID @สัญชัยหรือจะโทรมาที่ผมโดยตรงสอบถามอย่างละเอียดได้ที่ 0917893563 และฝากกดไลค์กันที่ Facebook นะครับ www.facebook.com/googairu ครับ GOOGAIRU นะครับนี่คือส่วนหนึ่งวันนี้มีคำตอบแน่นอนกับเรื่องของพื้นกระเบื้องที่ต้องการทำรายละเอียดนะครับแต่เดี๋ยวช่วงสุดท้ายอาจารย์มีอีกเรื่องราวที่น่าสนใจอีก
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้ต้องไปพักขอบคุณผู้สนับสนุนรายการสักครู่ครับ
อากาศข้างในยังร้อนอยู่นะครับ อยากถามว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรดีครับ
อยากจะปรึกษาหน่อยว่า ที่จะทำห้องจากตรงนี้มาเนี่ย ไม่อยากจะใช้อิฐจะใช้อะไรดี
ตอบทุกเรื่องบ้าน วิธีการใช้วัสดุ
ฝนก็ใกล้ตกแล้วนะครับตอนนี้ต้องบอกว่า
ชัดเจนถูกต้อง ถามมาต่อไป รับข่าวสารตลอดไปกับมิสเตอร์เพนเมืองนนท์ add ไลน์ ID @สัญชัย add มาเป็นเพื่อนกันเลยนะครับ
สัมผัสนวัตกรรมสีสร้างลวดลายใหม่ล่าสุดจาก Nippon Paint ที่ให้ความโดดเด่นด้วยลวดลายแบบ Texture และ Enhancer Series ที่เป็นเอกลักษณ์ เพื่อผนังบ้านของคุณกับดีไซน์ของสีที่ให้มากกว่าความเป็นสี
สีนิปปอนโมเมนโต ความต่างสร้างสรรค์ได้ด้วยตัวคุณ
ท่านี่คือแบบบ้านที่ฝัน ส่วนนี้คือสิ่งที่เป็น ที่ฝัน ที่เป็น อย่าให้การสร้างบ้านสร้างมรสุมชีวิต No worry ถ้าสร้างบ้านเริ่มที่ SCG Home Solution พบผู้เชี่ยวชาญ สินค้าครบ จบงานดี SCG Home Solution
พี่ขอตังค์หน่อย
ชีวิตง่ายๆกับ Schneider Card ไม่ว่าใช้จ่ายในเซเว่นอีเลฟเว่น หรือเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันปตท
แค่โซฮอล์91ค่ะ
และใช้จ่ายได้ทุกที่ที่มีสัญลักษณ์ Smart Purse เพียงแค่ตัดชิ้นส่วนบาร์โค้ดข้างกล่อง พร้อมเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทร และเลขที่บัตรประชาชน ส่งมาตามที่อยู่นี้ ซื้อชไนเดอร์มีสไตล์ได้เงินคืน
สนับสนุนรายการโดย Mr. Paint สีทาบ้านและผลิตภัณฑ์งานไม้ Schneider Electric ผู้นำระดับโลกด้านระบบไฟฟ้าและความปลอดภัย สีนิปปอนโมเมนโต ความต่างสร้างสรรค์ได้ด้วยตัวคุณ
ครับมาช่วงสุดท้ายอาจารย์กับเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านกับการก่อสร้างนะครับ เพื่อไม่เสียเวลาอาจารย์รู้รอบบ้านมีคำตอบวันนี้มีตัวอย่างอีกอันหนึ่งอาจารย์ที่อยากจะถามอาจารย์
ครับ อืม
คือมีแฟนรายการที่ถามมาว่าเขามีการต่อเติมบ้านและยื่นออกไป
ครับ อืมอืม
แล้วก็อันที่หนึ่งคือเขาจะเปลี่ยนตู้ consumer unit
อืม
ที่เป็นอันเก่าของที่บ้านเองเนี่ยเปลี่ยนได้หรือเปล่า
อ๋อเปลี่ยนได้ความจริงนั้นเปลี่ยนได้ง่ายนะเขาเรียกว่าตู้ไฟ
ครับ ครับ ครับ
consumer unit เป็นภาษาทางวิศวกรรมไฟฟ้านะฮะแต่ปกติเราก็เรียกตู้ไฟเดิมเป็นตู้ไม้
ครับ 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 ครับ
ถ้าท่านต่อเติมอ่ะควรจะเปลี่ยนเพราะว่ามีแบบเล็กใช่ไหมถ้าบ้านหลังใหญ่มันก็มีแบบใหญ่อะ
ครับ อ่า ใช่ครับ ครับ
เพราะว่ามันจะทำให้การแยกเรื่องระบบไอ้ circuit เป็นลูกลูกลูกเนี่ยแล้วมันดึงออกได้ง่ายนะ
ครับ ครับ ครับสามารถเปลี่ยนได้
มันถึงเปลี่ยนได้เองนะเปลี่ยนได้เองช่างไฟฟ้าตามบ้านเนี่ยเปลี่ยนได้เองครับ
ครับ ครับก็แนะนำนะครับถ้าเกิดท่านจะเปลี่ยนก็นึกถึงผลิตภัณฑ์จาก
ครับ
Schneider Electric นะครับก็สามารถเปลี่ยนได้ง่ายนะครับคือผมเองที่บ้านที่ลาดพร้าวก็เปลี่ยนตัวนี้อาจารย์ถอดของเก่าออกนะครับแล้วก็ซื้อของใหม่มาทั้งตู้แล้วก็ใส่แยก
ครับ อืม เห็นไหม ได้
แสงสว่างแยกปลั๊กไฟแยกแอร์นะครับแยกเครื่องทำน้ำอุ่นก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ไม่ยากครับ
ใช่ครับ คือระบบสายที่เข้าตู้เนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่างถ้าท่านเป็นตู้ไม้นะฮะเพราะมันจะเข้าแต่ว่าพอระบบข้างในเนี่ย
ครับ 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 ครับ
มันจะแยกวงจรได้ดี
ครับ
แล้วก็ตัด โดยไม่ต้องมานั่งไอ้เปลี่ยนลูกเทิงลูกถ้วยแบบเดิมนะครับ
ครับ นะครับนี่คือส่วนหนึ่งนะครับที่ท่านถามมาในเรื่องของการเปลี่ยน อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือว่าตู้
ครับ
consumer unit หรือว่าตู้ควบคุมไฟนะครับก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์จาก Schneider Electric นะครับทีนี้ไป
ครับ
อีกปัญหาหนึ่งอาจารย์
อืม
ปัญหาของผนังที่มีรอยแตกร้าวแล้วก็น้ำรั่วซึมเข้าจากด้านนอก
อืม ครับอืม
นะครับซึ่งเป็นผนังที่มีรอยแตกที่ค่อนข้างขนาดใหญ่นะครับจริงๆผมทำขั้นตอนการซ่อมมาให้แล้วแต่ก่อนไปดูขั้นตอนการซ่อมอาจารย์ผนังที่มีรอยร้าวประมาณสักเกือบครึ่งเซนเนี่ย
อืม อืม ครับ
เวลาเราอุดแล้วมันแตกทะลุทั้งด้านในด้านนอก
อืมอืม
เราจะไม่สามารถอุดทั้งหมดได้
ใช่
เราจะอุดแค่บางส่วนต้องทำยังไงอาจารย์
คือพยายามเซาะร่องให้ดีทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าโฟมแท่งใส่เข้าไป
ครับ ครับ ครับนี่ควักขึ้นมานี่ครับโดเรมอน
ว่าแล้วมีโดเรมอน คือโฟมแท่งเนี่ยมีหลายขนาด
ครับ ครับ
สมมุติถ้าช่องเล็กเราก็ผ่าถ้าช่องใหญ่เราก็พัน
ครับ ครับ ครับ
ให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นได้นะฮะ1,200 1,300เราบอกไว้เสมอ
ครับ ครับ
ก็ใส่โฟมแท่งแล้วหลังจากนั้นอัดให้แน่นนะ
ครับ ครับ
คือโบราณเนี่ยเขาเรียกว่าตอกหมัน
ครับ
เราทำจากข้างในไปข้างนอกก็ได้หรือทำจากดีที่สุดคือทำจากนอกใน
ครับ ครับ
ตอกหมันเข้าไปเพราะไอ้นี่มันสามารถใช้เกรียงไอ้อเนกประสงค์อ่ะ
เกรียงอเนกประสงค์อัดเข้าไปครับ
อัดเข้าไปแต่แล้วก็ อัดด้วยโพลียูรีเทน
ครับอัดด้วยโพลียูเรเทนหรือวัสดุอุดโป๊นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ ใช่อุดโป๊ะ
ทั้งหมดที่อาจารย์พูดถึงไปดูขั้นตอนกันอย่างละเอียดเลยก็ตั้งแต่การใช้ในส่วนของโฟมแท่ง
ครับ ใช่
แล้วก็ใช้เว็บโก้อุดโป๊รอยแตกร้าวบนผนังไปดูขั้นตอนกันครับ
อ่า ครับ
ผนังที่มีรอยแตกร้าวหรือผนังที่เราฉาบใหม่ๆและมีรอยร้าวที่ต้องซ่อมนั้นเราสามารถเลือกใช้เวฟโก้ในการอุดโป๊หรือว่าเวฟโก้ Wall Putty ในการอุดโป๊ได้นะครับในส่วนนี้นะครับเพราะฉะนั้นการอุดโป๊รอยแตกร้าวนะครับก่อนที่เราจะอุดโป๊นั้นนะขั้นตอนแรกก็คือเราต้องกรีดร่องนะครับที่เคยซ่อมไว้หรือว่ารอยแตกร้าวที่มีอยู่นั้นนะครับให้มันกว้างขึ้นหรือว่าในส่วนที่จะหลุดร่อนนั้นนะครับให้มันหลุดออกไปก่อนนะครับนี่คือส่วนนี้หลังจากที่เรากรีดนะครับนี่คือส่วนที่ผมกรีดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็อุดร่องเพราะผนังนี้นะครับแตกทะลุทั้งด้านนอกและด้านในนะครับเพราะฉะนั้นเราอุดร่องเราก็สามารถใช้ตัว S-Lot นะครับนี่ครับอย่าใช้ด้านคมนะครับต้องใช้ด้านที่ ปลายปาดเนี่ยนะครับอัดเข้าไปในร่องนะครับนี่ครับเราสามารถใช้ตัววัสดุนะครับที่เราเรียกว่า S-Lot หรือว่าโฟมแท่งเนี่ยนะครับอุดเข้าไปในร่องข้อดีคือว่ามันสามารถอุดไปได้ตามลักษณะการโค้งของ รอยแตกร้าวได้นะครับนี่อุดเข้าไปแบบนี้นะครับเราอุดเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับนี่เป็นตัวอย่างนะครับที่เราอุดไว้แล้วก็กดลงไปเพื่อให้มันมีความลึกพอประมาณนะครับอาจจะลึก ความลึกเป็นครึ่งหนึ่งของความกว้างนะครับซึ่งการอุดนั้นจริงๆเราสามารถใช้วัสดุโพลียูเรเทนก็ได้ถ้ามันกว้างนะครับหรือถ้ามันแคบก็ใช้ในส่วนของวัสดุอุดโปที่เราเรียกว่า เว็บโก้อุดโปนะครับเพราะฉะนั้นเว็บโก้อุดโปเวลาเราเปิดมากระป๋องนี้นะครับก็จะมีอุปกรณ์มาให้ด้วยนะครับเราก็เปิดดึงอุปกรณ์ออกมานะครับ แล้วก็เปิดฝาด้านในนะครับข้อดีของฝาของวัสดุตัวนี้นะครับก็ส่วนในหนึ่งของฝาด้านในนะครับมันจะมีตัวแผ่นยางนะครับหรือแผ่นพลาสติกเนี่ยนะครับปิดไว้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้เสร็จนะครับเราก็สามารถที่จะ เก็บไว้เหมือนเดิมนะครับเราสามารถตักแบ่งนะครับเอาไปใช้เฉพาะจุดที่เราจะใช้นะครับจะได้ไม่เปลืองนะครับหลังจากที่เราตักแบ่งไปเสร็จปุ๊บนะครับเราก็นี่ครับใช้ พลาสติกปิดแล้วก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมนะครับทีนี้ไปดูครับว่าขั้นตอนในการอุดโป๊นะครับเราก็สามารถแบ่งในส่วนของตัวเว็บโก้อุดโป๊นะครับไปอุดลงในร่องนะครับอุดแล้วก็ปาดลงไปอย่างนี้เลยนะครับปาดไปหนาๆนะครับเพื่อให้มันลงไปเต็มร่องจุดนี้คือจุดที่เรามีตัว S-Lot นะครับในการ อุดไว้นะครับมันก็จะทำให้วัสดุที่ลงไปนั้นจะไม่เปลืองนะครับถ้ามันยุบลงไปนะครับต้องรอให้มันแห้งก่อนนะครับแล้วถึงจะโปเพิ่มนะครับในส่วนของจุดที่ เราไม่ได้อัดไว้หรือร่องมันเล็กมากนะครับเราก็สามารถใช้ตัววัสดุอุดโป๊ตัวนี้นะครับในส่วนของเว็บโก้เนี่ยครับสามารถโป๊นะครับลงไปตามร่องรอยแตกพวกนี้นะครับจนเต็มนะครับ ให้เต็มนะครับแล้วก็ปาดนะครับปาดให้เต็มแบบนี้นะครับ ซึ่งข้อดีก็คือวัสดุที่ให้มาเนี่ยครับมันจะมีอุปกรณ์ในการปาดนะครับเราก็ปาดจนเต็มร่องนะครับถ้าเกิดมันมีนูนอยู่หลังจากที่แห้งแล้วนะครับถึงจะใช้กระดาษทรายนะครับขัดให้เรียบได้นะครับ นะครับนี่ก็เป็นขั้นตอนในการโป๊เรียบร้อยด้วยเวฟโก้วอลพุตตี้อุดโป๊บนผนังรอยแตกร้าวครับ
สนับสนุนรายการโดย Mr. Paint สีทาบ้านและผลิตภัณฑ์งานไม้ Schneider Electric ผู้นำระดับโลกด้านระบบไฟฟ้าและความปลอดภัย สีนิปปอนโมเมนโต ความต่างสร้างสรรค์ได้ด้วยตัวคุณ
ครับนั่นคือขั้นตอนในการอุดรอยแตกร้าวบนผนังแต่วัสดุแบบนี้นะครับถ้าเกิดมันมีการแตกเพิ่มมันก็มีโอกาสที่จะขยายตัวแตกตามได้เพราะว่ามันไม่สามารถยืดหยุ่นได้แต่ที่สำคัญนะครับท่านใช้1ในส่วนของโฟมแท่งหรือ
ครับ
S-Lot
นะเอส
นะครับ S-Lot มีขายที่ Mr. Paint เมืองนนท์
ครับเมืองนนท์
นะครับอันที่2ใช้วัสดุอีกตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าวัสดุอุดโป๊คือเวฟโก้
ครับ
สำหรับอุดโป๊นะครับก็มีขายที่ Mr.
มีทุกสาขาไหม
Paint ทุกสาขา
อ๋อครับ
ท่านที่สนใจนะครับว่าจะหาวัสดุอุดโป๊นี้ครับไปที่ Mr. Paint ทุกสาขาทั่วประเทศได้นะครับแต่วันนี้เวลาหมดแล้วอาจารย์เราสรุปสั้นๆคือเราใช้ S-Lot ในการอุดรอยแตกร้าวเราใช้เว็บโก้อุดโป๊แล้วเราใช้เกรียงอเนกประสงค์จาก
เอส
Mr. Paint ท่านสนใจตัวไหนก็สามารถสอบถามได้ที่
ครับ
0917893563 แล้วก็ Line ID @สัญชัยและอย่าลืมนะครับท่านที่จะรับข่าวสารเรื่องบ้านนะครับกับ SCG Home Solution นั้น แอด Line ID @SCG Home Solution เพื่อรับข่าวสารเรื่องบ้านแล้วจะเปลี่ยนตู้ไฟหลอดไฟต่างๆนะครับก็อย่าลืมนึกถึงผลิตภัณฑ์ตู้ควบคุมไฟที่ Schneider Electric นะครับวันนี้เวลาหมดแล้วอาจารย์พบกันวันเสาร์หน้ากับรายการรู้รอบบ้านวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ